ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ กรมสุขภาพจิต เปิดศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ในเขตพื้นที่บริการสุขภาพที่ 8 เพื่อกระจายการดูแลสุขภาพของประชาชน นายแพทย์เจษฎา โชคดำรงสุข อธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานเปิดศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ถนนเลี่ยงเมืองอุดรธานีสกลนคร จังหวัดอุดรธานี โดยมีส่วนราชการด้านสาธารณสุข 7 จังหวัดเข้าร่วมจำนวนหลาย สำหรับศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 กรมสุขภาพจิตมีนโยบายปรับโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสม และสอดคล้องกับการปฏิรูปของกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมได้มีคำสั่งให้ย้ายศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ซึ่งเดิมตั้งอยู่ที่กรมสุขภาพจิตจังหวัดนนทบุรี ให้มาตั้งในเขตบริการที่ 8 โดยมีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องสุขภาพจิตในพื้นที่ สามารถดำเนินงานด้านส่งเสริมป้องกันสุขภาพจิต ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีสุขภาพจิต รวมถึงนิเทศงานติดตามผลการดำเนินงานสุขภาพจิตในพื้นที่ โดยครอบคลุม 7 จังหวัด ประกอบด้วยอุดรธานี เลย หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม หนองคาย และบึงกาฬ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน